สวัสดีค่ะ พบกับแพมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ในเกม Roblox นั่นเองเย่ ก็นะคะ เดี๋ยวจะแป๊บนึง เวลาหนูจะแบบปรับกล้องนะคะ ก็ มือจะบังนิดนึงขออภัยด้วยนะคะปะ เราอยู่ในแมปที่มีชื่อว่า Escape อะไรวะ Escape Santa นะคะ โอเค นี่ค่ะ เจ้าหนอน อุ๊ย ตรงนู้นมีบิสบอยด้วย อาจจะเห็นหน้าหนูแบบ ไม่ค่อยชัดนะคะ เวลาเพื่อนเหยียบหัวหนูเราก็จะกระโดดแบบนี้ โอเค ก็ ถ้าคลิปนี้ยาวก็ขออภัยด้วยนะคะ โอเค ก็จะมาบอกว่าถ้า 20 ซับเมื่อไหร่นะคะ จะ cast ในคอมนะคะ จะลอง cast ในคอมเนาะ ก็ ค่ะ แล้วก็หนูนะคะได้สั่ง พัสดุไปนะคะ ไม่บอกนะคะว่าเป็นอะไร ถ้าได้มาแล้วนะคะ ก็จะแบบ มาพาแกะกัน โอเคเนาะ โอ๊ย สั่งพัสดุในอะไรวะ ในเว็บ Lazada นะคะ ชื่อว่าเว็บ Lazada ก็ ลองไปสั่งในนั้นได้ค่ะ แล้วทำไมตายได้ตายดีล่ะ อ้าว อะไร โอเคค่ะ อันนี้ถามว่าทำไมเป็นผู้ชายนะคะ ก็อันนี้ของน้องหนูนะคะ ไม่ใช่ของหนูเนาะ ก็ไม่ต้องแปลกใจเลย เพราะว่าน้องหนูเป็นผู้ชายอยู่แล้ว แมปนี้อะไรอยู่ข้างๆค่อนข้างเยอะ โอเคค่ะ go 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 ถ้าเห็นหน้าไม่ตรงกล้องก็ ต้องขออภัยด้วยนะคะ หรือมือบังกล้องเนาะ ก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะคะ 20 ซับแคนในคอมนะ หนูไปเห็นคนคนหนึ่งเขาคอมเมนต์ใต้คลิปหนูว่า อยากให้ cast ในคอมนะคะ ก็ ยังไม่ได้ตอบเลยว่า 20 ซับก่อน อ้าว ผิดทางเหรอ อ่ะยอมตายก็ได้ อุ้ย เสียงปิกาจูมาจากไหน อ๋อ ถ้าถือพิซซ่าจะมี กินพิซซ่าเติมพลังแป๊บ ไม่รู้ว่าเอามาทำไม นี่คือตัวอะไร อ๋อมันคืองูครับ งูงั้นเหรอ ดูไม่เหมือนเลย ดูเหมือนไส้เดือนมากกว่า อันนี้ไม่ได้ว่านะคะ ถ้าเป็นเกม Roblox ในคอมนะคะ ก็ จะถนัดกว่า ในโทรศัพท์นะคะ เพราะว่าโทรศัพท์จะตายบ่อยกว่าแต่ คอมไม่ค่อยตายนะคะ โอเคค่ะ เอ้ยจะกินยาเกือบ ไปแล้วค่ะคนนั้น เอ้ยเราก็ไปตามเขาเพื่อ โอเค ถ้าเห็นหน้ามืดๆขออภัยด้วยนะคะ เอาอีกสักรอบหนุกดี ถ้าเสียงแปลกๆหรือแบบ พูดไม่ค่อยชัดหรือว่าเป็นไงอ่ะ ขออภัยด้วยนะคะพอดี เหงือก เป็นบวมๆขึ้นมา ก็เลยเคืองๆพูดไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ก็ มันจะ คลิปที่ลงไปนะคะ ก็จะมีคลิปพี่แป้ง vs พี่ทับทิมนะคะ พี่ กัน vs พี่การนะคะ แล้วก็ พี่แชมป์ vs พี่เวฟนะคะ เป็น skin นะอันเนี้ย ก็ถ้าอยากให้ทำใคร vs ใครอีกก็บอกมาได้เลยนะคะ อันนี้ผ่านไปแล้ว4 นาทีกว่า เฮ้ยเฮ้ย โอเค มี ตอนนี้เราถึง stage ที่11เหรอ ใช่ไหม ใช่ค่ะ stage ที่11ก็จะเอาแบบเป็นอันนี้ ถ้าไม่อยากให้คลิปมันยาวก็เอาเป็น part หรือเป็น EP แล้วกันเนาะ ไม่ part เขาจะเฮือแอะ เอาเป็น EP ดีกว่าเนาะ มีทั้งหมด เท่าไหร่เนี่ย มีกี่ stage เนี่ยค่ะ โทรศัพท์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ อาจจะกระตุกบ้างนะคะ เหมือนตะกี้นี่ ฮึบจะปะจะ เกือบไปแล้ว ตัดแป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะ มาต่อกันเลย จาก stage ที่เท่าไหร่แล้วนะมาถึง stage ที่ 25 เป็นอันที่เรียบร้อย ถามว่าทำไมถึงตัดนะคะ ก็น้องมาไม่อยากให้รบกวนการถ่ายคลิปนะคะ ไม่ค่อยตายเลยอะ พอถ่ายคลิปตายดีจัง แต่พอไม่ถ่ายคลิปไม่ค่อยตายอะไรอีกวะเนี่ย ก็พัสดุที่ส่งมานะครับ มี สองอย่างด้วยกันนะคะ สองอย่าง ไม่บอกเป็นไร ไม่รู้นะคะว่าจะมาตอนไหน เพราะว่า ไอ้โน้ตสั่งมาจากเว็บลาซาด้าใช่ไหม แล้วหนูดูการแบบ เก็บเงินอะไรต่างๆนะคะ ก็ ดูการส่งการอะไร วิธีของเขานะคะ ก็จะบอกว่าจะมีคนโทรมาอะไรวะ ก็ หนูป้อนใส่เบอร์โทรศัพท์นี่ไปแหละ ไม่ใช่ของหนูนะอันเนี้ย ไม่ใช่โทรศัพท์หนูนะ โทรศัพท์แม่ โทรศัพท์หนูโดนยึดอยู่ ถามว่าทำไมโดนยึด ไม่ให้น้องเล่นเกม ถามว่าทำบ่อยไหม ไม่ค่ะ ครั้งเดียว โดนยึดเลย โอ้ยแหละ เดี๋ยวขอผ่านด่านนี้ก่อนนะ โอเคค่ะ ผ่านจนได้ ใครมันกวนประสาทถือพิซซ่าวะ <laughs> หนุกดี โอเค ด่านนี้มันให้เลือกเส้นทางที่ถูกต้องนะคะ ใช้ทิกค่ะ ซ้ายค่ะ ซ้าย โอเค ไปขวาดีกว่า ขวา ขวา ก็ขวา แอะ ซ้ายขวาซ้ายนะคะ ถ้ามีกล้อง กระตุก หรือ กล้องแบบมันเป็นแบบนี้ ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า <laughs> ก็เพราะว่างั้นแหละ เพราะว่าอะไรวะ เกือบตก ซ้ายขวา ซ้ายเซฟค่ะ โอเค ดำ อ๋อ ต้องเป็นขาว ขาว เอ้ย เครื่องไม่พอเจ็บอีกต่างหาก โอ้ย อันสุดท้ายก็เป็นอันดำนู่นแน่เลย โอ้ my god โอ้ my god เกือบตก โอเค เซฟไว้ค่ะ ถ้าโดนไอ้สีเขียวๆนี้เป็นไรปะ ไม่เป็นเนาะ แล้วก็เดินเลย กระตุกกระตุกกระตุกใจเย็นๆ นี่โทรศัพท์กากหรือคนเล่นเยอะไว้ที่กระตุกเนี่ย ไม่แต่ตายก็ยังกระตุก เครื่องอ่ะ อยากดูไหม ที่หนูบอกมันเป็นตรงเหงือกอ่ะ หนูไม่ค่อยอยากให้ดูเพราะว่าฟันหนูไม่ค่อยสวยด้วย แล้วก็มันจะดูน่าเกลียด ไม่ต้องดูหรอกเนาะ อันนี้ไปแล้ว9นาทีค่ะ 15นาทีจะผ่าน EP แรกไหมล่ะ เอาเป็นด่านที่35แล้วกันนะคะ EP แรกเนาะ ตัดนะ ผ่านยาก คุณผู้ชมคะ พอไม่ได้อัดคลิปผ่านมาอย่างง่ายดายแถมไม่ตายด้วย แต่พออัดคลิปทำไมกากจังเลย อันนี้ดูเหมือนจะยากก็ขอตัดเหมือนกันเนาะ โอเคค่ะ ได้ผ่านมาด่านที่ ได้ผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ต่อไปไป stage ที่34กันเลย ฮึบอะเจ้า ทำไมตายบ่อยจัง อัด15นาทีพอไหมเนี่ย ถึงด่านที่35ตัดแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ผ่านด่านที่34มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไป โห stage EP stage ที่35ค่ะ 15นาทีจะพอไหมนอน อะจึ๊บ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ค่อยมาต่อกัน EP หน้าเนาะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืม 20 ซับนะ